เมื่อความเป็นจริงปานแพ้ทุกอย่างใจแทบสลายล้มทั้งยืนมันบนละครน้ำเน่า รักสามเศร้าแล้วสามคน
เอาฉันออกไป จากเกมแล็กแล็กนี้สักที
ถ้าโทรศัพท์มันร้อนฉันคงจะไม่ต้องการ
เดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวรู้สึกความหมายเพลงมันเปลี่ยนไป
ก่อนที่มึงจะโฟกัสความหมายของเพลงมึงโฟกัสโทรศัพท์มึงก่อนตอนนี้ What the heck happened man มันเกิดอีหยังขึ้นนะหมู่บ้านหนองกุจิ
น่าจะเพราะนพดลขี้ไม่ลาด
โอ้ยตายแล้วต้นตอความแหลกของเกมคือนพดลขี้ไม่ลาด
ต่อให้ปิดเกมแล้วเปิดขึ้นมาใหม่มันก็ยังต้องแหลกนะครับผมจะเป็นต้องรออีกต่อประมาณ2นาทีกว่าจะหายแหลกเอาละครับคุณผู้ชมกล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านครับวันนี้เราจะมารับ Valor Pass ล่วงหน้านะครับผมเป็นซีซั่นนี้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ซีซั่นนี้ผมไม่ได้สนใจเลยเอาจริงๆทำไงได้เราไม่มีคลิปจะลงแล้วเราต้องหาคอนเทนต์ดิ
ไม่มีคลิปจะลงไม่พอไม่มีกระทั่งเวลานอน
โอ้ทำงานหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
มันดูซีรีส์
เคเลยเต็ง
การที่เราซื้อ Valor Pass ล่วงหน้าสิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือ skin ของโอไลออนนะครับผม โอโล โอ้จริงๆมันควรเรียกว่าโลลิออนแต่ผมขอเรียกว่าโอไลออนแล้วกันชื่อมันเท่กว่ากันเยอะเป็นไงล่ะ แล้วตัวต่อมาเป็นของ มึงใครเนี่ย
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 อิลูเมียค่ะคร่าวๆก็มีประมาณเท่านี้แล้วครับผมแล้วก็ได้เต้าเออร์ตี้เป็นแบบเช่ามาอีก7วัน ก็ แค่นี้แหละ แค่นี้เลยจริงๆมีแค่นี้แหละ
กรุณาเอาสาวๆในชุดว่ายน้ำของกูกลับคืนมา
ใช่แล้วพ่อหนุ่มๆในชุดบิกินี่กรุณากลับคืนมาด้วย
ฮะมึงแปลกๆแล้วนะสมเกียรติ
เขาเรียกว่าเอาใจผู้หญิงในช่องของเราไงล่ะจริงๆผมก็อยากได้แบบตุ่มๆคือลือคือเลือแหละ หมายถึงซิกแพคอะนะ
และสิ่งใหม่ที่ผมเพิ่งรู้หรือไม่ก็ลืมไปแล้วว่ามันมี skin ใหม่เข้ามาในกิจกรรมนี้แล้วเหลือร้อยวันพันปีไม่อยากจะเห็นสักทีดังนั้นมาหาปะปีลิ้นกูเป็นไรเนี่ยนอนน้อยหรือนอนนะนอนนอนนะนอนนอนนอนนา นอนนา
คลิปนี้ขออนุญาตไม่พากนะครับขนาดพูดยังลำบาก
แล้วไม่ตัดด้วยนะ
ส่วนกรอบโปรไฟล์ผมยังดูไม่ออกเลยมึงขยับตรงไหนเนี่ย
เขาเรียกว่าขยับแบบมินิมอล
ไอ้มุกไม่ได้เมานี่มึงมาทุกคลิปเลย
โอ้ยไม่รู้เลยอะไรที่มันเล็กๆเนี่ยมันดีเสมอนะ
ยังไงวะ
เอ้าไม่เคยได้ยินแหละเขาบอกว่าถ้าคนไหนเสียงเล็กไอ้ตรงนั้นมันจะเบิ่มและสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับผมเดี๋ยวชาคิดเสียงมึงแปลกๆมันไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยสมเกียรติมึงคิดมาเดี๋ยวสมศักดิ์นั่นมึงเหรอถ้าจะเติมเกมก็อย่าลืมนะครับเพจเจยุ้ยเติมเกมทุกบาททุกสตางค์ของท่านเราจะนำไปบริจาคทำบุญกับมูลนิธิเจยุ้ยช่วยมวลประชา วงเล็บมังวงเล็บปิ่นความน่าเชื่อถือไม่มีเลยเพื่อน
จริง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 
และสำหรับวันนี้ฮีโร่ที่ผมจะเลือกมารีวิวนะคะก็คือโอตงเออร์ตี้แต่เดี๋ยวนะทำไมคนไทยชอบมีคำสร้อยตลอดเลยวะกาฟงกาแฟ การบงการบ้านลงลงเรียนเรียนแก้วเก้วจ่างูสุดหล่ออะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะคำสุดท้ายเรียกว่าไม่น่าใช่
มาเอ้ยดัดเสียงเป็นเสียงเล็กทรมานชิบเป้งเลยเอาเป็นว่าช่างหัวมันแล้วกัน
ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคือคนภาคมันมีคนเดียวแล้วเสียงแหลมมึงต้องแบ่งเสียงแหลม3โทนทั้งสมเกียรติสมศักดิ์และก็ชาคิดแต่ละเสียงห้ามเหมือนกันกูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะ
ช่างหัวมันเถอะเล็กลงหน่อยก็ดีทุกวันนี้ใช้ชีวิตลำบากมากเลยใช่ไหมชาคิดเล็กลงหน่อยก็ดีนะเพื่อน ชาคิด ชาคิด
ตูดตูดตูดหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถใช้บริการได้ในขณะนี้เพราะเสียใจอย่างยิ่งยวดกรุณาขายนาเพื่อเติมตังค์ตูดตูดจริงๆแล้วอีเออร์ตี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะผมเคยเล่นในไลฟ์สดไปแล้วตอนนั้นผมจำได้ดีว่าผมโดน report ไปด้วยพูดแล้วน้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะแต่ก่อนอื่นก่อนได้เลยขอสักคิวหนึ่งก่อนเพื่อความ ชื่นใจฟูฟอง execute
เอาจริงนะสมเกียรติมึงไม่น่าเริ่มเลยเหมือนมันมีปมอะไรสักอย่างอะ
โอ้ยจะชงจะใช่ได้ยังไงล่ะมันแค่ติดเล่นของมันไปเฉยๆคิดมากนะ
เฮ้ยไอ้สมเกียรติมึงเคยได้ยินตำนานนั้นปะวะเขาว่ากันว่าถ้าคนเสียงเล็กแล้วเวลาพูดเอาขวดน้ำตีหัวตัวเองไปด้วยเนี่ยโอ้โหมันจะโตวันโตคืนเลยนะ
พูดเป็นเล่นนะสมศักดิ์และจังหวะนี้เขามาไฟกันเยอะนะครับผมก็เลยทำการเปิดเข้าไปเลยเพื่อให้ได้ team fight ที่ดีเพื่อให้เพื่อนผมเล่นง่ายนะครับผม
<laughs>
ไม่ทราบว่าพวกคุณหัวเราะอะไรกันครับถึงผมจะเปิด team fight แล้วก็ตายไปหนึ่งตัวแต่ผมก็ได้คิวกลับมาแล้วเพื่อนผมก็ได้ป้อมแล้วครับตายหนึ่งแลกสามยังไงก็คุ้มครับ เอ้ยนี่สมศักดิ์มึงเคยได้ยินตำนานนั้นปะเฮ้ยตำนานที่ว่ากันว่าถ้าคนไหนเสียงแหลมแล้วเวลาพูดเอาขวดน้ำตีหัวแล้วก็อมน้ำแข็งไปด้วยเดี๋ยวโอ้โหยคูณสองนะวิวัฒนาการแบบคูณสองโตวันโตพุ่งโตคืนเลยนะ
ไอ้บ้าน่ะตำนานนั่นน่ะเหรอ
แล้วประเด็นคือสำลักจริง แล้วประเด็นคือวันสามลักอีกนะแหละ
เฮ้ยสมเกียรติเคยได้ยินตำนานนั้นปะที่ว่าขี้หมาอะไรสักอย่างอะ
พอได้เลยไอ้สารยามล่าสุดจะเล่นขี่หมากูซะแล้วมากเลยหล่อจะโตเกือบตายเลยเอาเป็นว่าพอเถอะดีกว่าตายแค่นี้ก็โอเคแล้วเพื่อน
เฮ้ยคนดูเขากำลังสนุกเลยคนดูเขากำลังแบบโอ๊ยพี่โคตรตลกโคตรฮา
โดชาคิดเหมืองมั่งไม่เก๋าอ่ะขาดใจคนดูไม่เท่เลยว่ะจอร์ด
คุณสมเกียรติคุณสมศักดิ์ครับคือคุณพวกมึงได้ลืมไปแล้วเหรอว่าคลิปนี้คลิปนิวรีวูแล้วเดี๋ยวทำไมเสียงกูเป็นแบบนั้นวะเนี่ยโอ้ยการออกคำอะไรก็ยากลิ้นพันกันไปหมดหรือพวกโซมน้ำแข็งวะเนี่ย
นี่พวกเราก็ทำการรีวิวแบบสุดยอดไปเลยไม่ใช่เหรอการรีวิว ROV แห่งปีไง
ไม่มีช่อง YouTube ช่องไหนในประเทศไทยสามารถทำแบบนี้ได้แล้วไม่ทั้งประเทศไทยอ่ะทั้งโลกเลยดีกว่า
ไม่มีช่องไหนรีวิวได้ดีเท่าเราแล้ว
หรือไม่ก็ไม่ปัญญาอ่อนเท่าเราอะ
คิดไปตูก็แอบคิดนะว่ามันจะมีช่อง YouTube กี่ช่องวะที่แบบตบมุกกับตัวเองปูมุกกับตัวเองคุยกับตัวเองสร้าง character ให้ตัวเองแล้วแบบ เฮ้ยมึงพวกเราหนักแล้วนะเอาจริง <laughs> เอาจริงพวกเราหนักแล้วนะมึง
เอาหลังๆก็ไดเอทซะสิไอ้พวกเนื้อพวกแป้งก็ลดลงกินแต่ผัก
ยกตัวอย่างเมนูที่มีแต่ผัก
สเต็กเนื้อวากิว
โอ้โหเนื้อมาทั้งดุนเลยมันผักตรงไหนวะ
เฮ้ยมึงไม่เห็นเหรอผักที่เขาใช้ประดับจานไอ้พวกสลัดอะ
เอาแล้วมันจะผอมลงเมื่อไหร่มึงสั่งสเต็กเนื้อมากินน่ะ
และใครบอกจะกินเนื้อมึงสั่งสเต็กเนื้อวากิวมามึงกินแค่ผักตรงนั้นแหละส่วนเนื้อไม่ต้องดมไม่ต้องแกะทิ้งให้หมาแหละ
โอ้โห พอมึงรวยตีพอกูรวยตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องเราเน้นสุภาพมุกก็เป็นมุกสุภาพเราทำทุกอย่างในความสุภาพทั้งหมดเลยมาพูดคำยงคำหยาบอะไรแบบนี้มัน ไม่ keep character ช่องเลยทำไมเกิดอะไรขึ้นสมเกียรติสมศักดิ์ความดีของพวกเราหายไปไหนกันหมดไอ้เชี่ยนี่ตียังเลยเฮ้ย
แม้ว่าแต่เขา
หัวเข่าเป็นแผล
ฮะ
วันนี้ก็ขออนุญาต FC ที่น่ารักทุกคนวันหนึ่งนะครับผมขออนุญาตหยาบนิดนึงคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ไม่ได้นอน คืนนี้เลยไม่ได้นอนยันถึง10 โมงเช้า
โอ้โห นี่มึงล่อมาเป็นเพลงของไม้พิลมพรเลยเหรอ
ฮะ
คลิปเนี้ยแรกๆมาเราเริ่มแบบเฉยๆเอื่อยๆเหนื่อยๆนะคนดูก็น่าจะกดออกกันตั้งแต่ช่วง 2-3 นาทีแรกกันแล้วมั้งใช่ไหมแล้วมันดันมาแรงไปซะงั้นโอ้โหบอกเลย
ติดเครื่องติด
ติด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 
เอะอะก็รักเอะอะคิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นอยู่ๆหรือใครจะเป็นจะตายคำฉันจะไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาติด
เฮ้ย โย่ โอ้ บอดี้สแลมเว้ย เฮ้ย เย้ โอ้มา เฮ้ย